ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Axis Auto วันนี้ผมจะมาเปิดตัว Top ห้า รถ เอส ยู วี ประจำปี สองพันยี่สิบหก ให้คุณได้ชมครับ วันนี้เราจะเริ่มต้น list Top ห้า car ของเราด้วยรถคันหนึ่ง ที่ผสมผสานความหรูความสบาย และความคุ้มค่าได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน หมายเลขหนึ่งรถที่กำลังจะเขย่าตลาดรถหรูไซส์เล็ก สองพันยี่สิบหก Toyota Mini Alphard แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น รถคันต่อไปใน list นี้น่าทึ่งยิ่งกว่า ดังนั้นอย่าหยุดดูดูให้จบเพราะแต่ละคันจะเด็ดขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มาดูกันว่าทำไม สองพันยี่สิบหก Toyota Mini Alphard ถึงได้รับความสนใจอย่างมาก อย่างแรกดีไซน์รถคันนี้ดูเหมือน Alphard คันใหญ่ แต่ย่อส่วนลงให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองคุณยังได้กระจังหน้าทรงหรูไฟหน้าเลดคมๆ และเส้นสายตัวถังระดับพรีเมียม โดยไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถแคบเหมาะทั้งขับในเมืองเที่ยวกับครอบครัวหรือใช้ในธุรกิจ อย่างที่สองความสบายภายในอย่าให้คำว่ามินิหลอกคุณภายในโตโยต้าใส่อุปกรณ์ระดับพรีเมียมมาเต็มทั้งเบาะหนังนุ่มไฟ ambient light หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่หน้าจอมาตรวัดดิจิทัล และประตูสไลด์ด้านหลังเพื่อการเข้าออกที่สะดวกสบายมันให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในเล้าหรูบนล้อเลยทีเดียว อย่างที่สาม สมรรถนะและความประหยัด Mini Alphard คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันเหมาะกับการใช้งานทุกวันขับขี่นุ่มนวลเงียบและควบคุมง่าย รถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อความสบาย ไม่ใช่ความเครียด อย่างที่ สี่ ความปลอดภัยเทคโนโลยีความปลอดภัยล่าสุดของโตโยต้าคาดว่าจะมาแบบจัดเต็ม ทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาและอีกมากมาย ดังนั้นคุณไม่ได้แค่ซื้อความหรูแต่คุณซื้อความอุ่นใจด้วย และตอนนี้ส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด ราคา สองพันยี่สิบหก Toyota Mini Alphard คาดว่าจะมีราคาที่เข้าถึงได้มากกว่า Alphard รุ่นใหญ่ ทำให้ความหรูหรากลายเป็นสิ่งที่คนจำนวนมากสามารถเป็นเจ้าของได้เหมาะสำหรับครอบครัวคนทำงานและใครก็ตามที่ต้องการความสบายระดับพรีเมียมในราคาที่ไม่แรงเกินไป แต่ฟังให้ดีนี่เป็นแค่รถคันแรกเท่านั้นรถคันต่อไปใน list นี้ยิ่งน่าทึ่งกว่าเดิม ด้วยดีไซน์สุดล้ำฟีเจอร์จัดเต็ม และความคุ้มค่าที่แทบไม่น่าเชื่อ ดังนั้นอย่าหยุดดูดูให้จบเพราะรถคันสุดท้ายอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับรถที่สมบูรณ์แบบไปเลย ถ้าคุณรักรถหรูดีไซน์ฉลาดและรถแห่งอนาคต list นี้เหมาะกับคุณ ตอนนี้ไปต่อที่รถหมายเลขสองและบอกเลยว่ามันจะยิ่งดีกว่านี้อีก รถยนต์เปลวไฟ หมายเลข สอง รถกระบะไซส์เล็กที่กำลังจะเขย่าตลาดรถเพื่อการพาณิชย์ สองพันยี่สิบหก Toyota Mini Ace Truck และเชื่อผมเถอะ หลังจากนี้จะยิ่งดีขึ้นไปอีก ดังนั้นอย่าหยุดดูดูให้จบเพราะรถคันต่อไปในลิสต์นี้โหดกว่าเดิมแน่นอน ตอนนี้มาดูกันว่าทำไม สองพันยี่สิบหก Toyota Mini Ace Truck ถึงได้รับความสนใจอย่างมาก อย่างแรก ดีไซน์รถคันนี้มีขนาดกระทัดรัดแข็งแกร่ง และทันสมัยมาพร้อมกระจังหน้าดูบึกบึนไฟหน้าเลดคมๆ และตัวถังที่ดูใช้งานจริงแข็งแรงแต่ไม่เทอะทะเหมาะสำหรับงานส่งของในเมืองธุรกิจขนาดเล็ก และการใช้งานประจำวัน โดยเฉพาะในพื้นที่แคบ อย่างที่สอง ความสบายภายในนี่ไม่ใช่รถบรรทุกเล็กแบบเก่าๆ ภายในโตโยต้าใส่ห้องโดยสารสมัยใหม่เบาะนั่งสบายหน้าจออินโฟเทนเมนต์ หน้าจอผู้ขับแบบดิจิทัล และช่องเก็บของอัจฉริยะคุณจะได้ความอึดแบบรถงาน พร้อมความสบายแบบรถยนต์นั่ง อย่างที่สาม สมรรถนะและความประหยัด Mini Ace Truck คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน หรืออาจเป็นไฮบริด เหมาะสำหรับการทำงานยาวๆ พร้อมต้นทุนเชื้อเพลิงต่ำขับขี่นุ่มควบคุมง่าย และคล่องตัวมาก โดยเฉพาะในถนนแคบและตลาดที่มีการจราจรหนาแน่น อย่างที่ สี่ ความปลอดภัย โตโยต้าคาดว่าจะใส่ฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงเช่น ระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนระบบควบคุมการทรงตัวเซ็นเซอร์จอดรถ และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ดังนั้นไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือบนทางหลวงรถคันนี้ก็ช่วยปกป้องทั้งคุณและสินค้าของคุณ และตอนนี้ส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด ราคา สองพันยี่สิบหก Toyota Mini Ace Truck คาดว่าจะมีราคาที่เข้าถึงได้มาก เหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กบริการขนส่ง และใครก็ตามที่ต้องการรถทำงานที่เชื่อถือได้ โดยไม่ต้องจ่ายแพง แต่ฟังให้ดี นี่เป็นแค่รถคันที่สองเท่านั้น รถคันต่อไปในลิสต์นี้จะยิ่งทรงพลังยิ่งสวย และยิ่งล้ำสมัยกว่าเดิม ดังนั้นอย่าหยุดดู ดูให้จบเพราะรถคันสุดท้าย อาจทำให้คุณต้องเซอร์ไพรส์สุดๆ ถ้าคุณรักรถอัจฉริยะดีไซน์แข็งแกร่ง และรถที่ใช้งานได้จริงลิสต์นี้เหมาะกับคุณ ตอนนี้ไปต่อที่รถหมายเลขสาม และมันกำลังจะยิ่งน่าตื่นเต้นกว่าเดิม รถส่งของเปลวไฟ หมายเลข สาม รถกระบะไซส์เล็กที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดและความคุ้มค่า Suzuki Super Carry และบอกเลย หลังจากนี้จะยิ่งเดือดขึ้นไปอีก ดังนั้นอย่าหยุดดูดูให้จบเพราะรถคันต่อไปในลิสต์นี้ยังมีอะไรให้ว้าวอีกมาก ตอนนี้มาดูกันว่าทำไม Suzuki Super Carry ถึงยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง อย่างแรก ดีไซน์รถคันนี้เรียบง่ายแข็งแรงและใช้งานจริงขนาดกระทัดรัดเหมาะกับถนนแคบและซอย ในเมืองมา พร้อมกระบะท้ายกว้างบรรทุกของได้เยอะแม้ตัวรถ จะเล็กแต่พลังใช้งานไม่เล็ก เลยเหมาะทั้งค้าขายส่งของและใช้งานธุรกิจทุกประเภท อย่างที่สอง ความสบายภายในภายในถูกออกแบบ ให้ใช้งานง่าย นั่งสบายกว่าที่คิดเบาะนุ่มแผงหน้าปัดอ่านง่ายช่องเก็บของเยอะ และตำแหน่งขับขี่ที่มองเห็นถนนชัดเจนใช้งานทั้งวันก็ไม่เมื่อยล้า อย่างที่ สาม สมรรถนะและความประหยัด Suzuki Super Carry โดดเด่น เรื่องความประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์เล็กแต่ทนทานเหมาะสำหรับการใช้งานหนัก ในชีวิตประจำวันขับง่ายเลี้ยวง่าย และดูแลรักษาง่าย เหมาะสุดๆสำหรับผู้ประกอบการและร้านค้า อย่างที่ สี่ ความปลอดภัยแม้จะเป็นรถเล็กแต่ก็ยังมีระบบความปลอดภัยพื้นฐาน เช่นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก บี ดี เข็มขัดนิรภัย และโครงสร้างตัวถังแข็งแรง ช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับ และตอนนี้ส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด ราคา Suzuki Super Carry ขึ้นชื่อเรื่องราคาที่เข้าถึงง่ายมาก เป็นหนึ่งในรถกระบะเล็กที่คุ้มค่าที่สุด ในตลาดเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นธุรกิจเจ้าของร้านค้าและใครก็ตามที่ต้องการรถใช้งานจริงในงบประมาณจำกัด แต่ฟังให้ดีนี่เป็นแค่รถคันที่ สาม เท่านั้น รถคันต่อไปในลิสต์นี้จะยิ่งล้ำยิ่งแรง และยิ่งน่าสนใจกว่าเดิม ดังนั้นอย่าหยุดดูดูให้จบเพราะรถคันสุดท้าย อาจทำให้คุณต้องเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับรถที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าคุณรักรถที่อึดคุ้ม และใช้งานได้จริงลิสต์นี้เหมาะกับคุณ ตอนนี้ไปต่อที่รถหมายเลข สี่ และมันกำลังจะยิ่งเดือดขึ้นไปอีก รถกึ่งพ่วงเปลวไฟ หมายเลข สี่ รถกระบะไซส์เล็กจากโตโยต้าที่หลายคนรอคอย Toyota Mini Pickup Truck สองพันยี่สิบหก และบอกเลยหลังจากนี้จะพีคที่สุดแล้ว ดังนั้นอย่าหยุดดูดูให้จบเพราะรถคันสุดท้ายในลิสต์นี้อาจทำให้คุณต้องทึ่งสุดๆ ตอนนี้มาดูกันว่าทำไม Toyota Mini Pickup Truck สองพันยี่สิบหก ถึงได้รับความสนใจอย่างมาก อย่างแรก ดีไซน์รถคันนี้มีความกระทัดรัดแข็งแกร่ง และดูทันสมัยสไตล์กระบะโตโยต้าแบบเต็มรูปแบบแต่ย่อส่วนให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองมา พร้อมกระจังหน้าเท่ๆไฟหน้าเลดและตัวถังที่ดูบึกบึนเหมาะทั้งใช้งานส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ อย่างที่ สอง ความสบายภายในภายในออกแบบให้ทันสมัย และใช้งานง่ายเบาะนั่งสบาย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ หน้าจอมาตรวัดดิจิทัล และช่องเก็บของหลากหลายตำแหน่งคุณได้ทั้งความแข็งแรงของรถงานและความสบายแบบรถนั่ง อย่างที่ สาม สมรรถนะและความประหยัด Toyota Mini Pickup Truck สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมัน หรืออาจเป็นไฮบริด เหมาะสำหรับการใช้งานทุกวันทั้งขนของส่งของหรือเดินทางไกลขับขี่นุ่มควบคุมง่าย และประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาว อย่างที่ สี่ ความปลอดภัย โตโยต้าคาดว่าจะใส่เทคโนโลยีความปลอดภัยล่าสุด เช่นระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบช่วยรักษาเลนระบบควบคุมการทรงตัวเซ็นเซอร์จอดรถ และถุงลมนิรภัยรอบคัน เพื่อให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกเส้นทาง และตอนนี้ส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด ราคา Toyota Mini Pickup Truck สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีราคาที่เข้าถึงได้เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นธุรกิจครอบครัวและใครก็ตามที่ต้องการรถกระบะเล็กที่ทั้งทนคุ้ม และทันสมัย แต่ฟังให้ดีนี่เป็นแค่รถคันที่สี่เท่านั้น รถคันสุดท้าย ในลิสต์นี้จะล้ำที่สุดแรงที่สุด และน่าตื่นเต้นที่สุด ดังนั้นอย่าหยุดดูดูให้จบเพราะรถคันสุดท้าย อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับรถที่สมบูรณ์แบบไปเลย ถ้าคุณรักรถกระบะดีไซน์ล้ำ และรถที่ใช้งานได้จริงลิสต์นี้เหมาะกับคุณ ตอนนี้ไปต่อที่รถหมายเลข ห้า และมันกำลังจะพีคที่สุด รถยนต์ที่กำลังจะมาถึงเปลวไฟ หมายเลข ห้า และนี่คือรถคันสุดท้ายในลิสต์ของวันนี้ Honda Mini Pickup Truck สองพันยี่สิบหก และบอกเลยคันนี้คือไฮไลท์ของคลิปนี้จริงๆ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แสดงว่าคุณคือสายรถตัวจริง ตอนนี้มาดูกันว่าทำไม Honda Mini Pickup Truck สองพันยี่สิบหก ถึงเป็นรถที่น่าจับตามองสุดๆ อย่างแรกดีไซน์รถคันนี้กระทัดรัดสปอร์ตและทันสมัย ในสไตล์ Honda อย่างชัดเจนมาพร้อมไฟหน้าเลดคมๆตัวถังแข็งแรงและกระบะท้ายที่ใช้งานได้จริงเหมาะทั้งใช้ส่วนตัวขับในเมือง และใช้งานเชิงพาณิชย์ อย่างที่สอง ความสบายภายในภายในออกแบบมาอย่างทันสมัยเบาะนั่งสบายหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ หน้าจอมาตรวัดดิจิทัล และช่องเก็บของมากมาย คุณจะได้ทั้งความทนทานแบบรถงานและความสบายแบบรถยนต์นั่ง อย่างที่สาม สมรรถนะและความประหยัด Honda Mini Pickup Truck สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมัน หรืออาจเป็นไฮบริด เหมาะสำหรับการใช้งานทุกวันทั้งขนของส่งของหรือเดินทางไกลขับขี่นุ่มควบคุมง่าย และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว อย่างที่สี่ ความปลอดภัย Honda คาดว่าจะใส่เทคโนโลยี Honda Sensing แบบจัดเต็ม เช่นระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบช่วยรักษาเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนการชน และถุงลมนิรภัยรอบคัน เพื่อให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกเส้นทาง และสุดท้าย ราคา Honda Mini Pickup Truck สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีราคาที่เข้าถึงได้เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นธุรกิจครอบครัวและใครก็ตามที่ต้องการรถกระบะเล็กที่ทั้งทนคุ้ม และทันสมัย ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆ จากช่องของเรา แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณชอบรถคันไหนที่สุด ในลิสต์นี้บอกกันหน่อยในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมดูคลิปถัดไปของเรารับรองว่ามีรถเด็ดๆ รอคุณอยู่อีกเพียบรถยนต์เปลวไฟ